กราบเรียนอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกับผมนายธรรมนูญ หมื่อเต๊ะนักเรียนนักศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขางานนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ระดับปวส1 L1 เลขที่8นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดนำเสนอโวหารผ่านภาษา เรื่องที่ผมจะมาพูดวันนี้จะพูดเรื่องจังหวัดบ้านเกิดนะครับ จังหวัดบ้านเกิดของผมอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดในภาคเหนือของประเทศไทย มีความโดดเด่นหลายลักษณะ โดยเฉพาะสภาพภูมิประเทศนะครับ มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรม และความหลากหลายของประชากรจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ นับเป็นจังหวัดที่สถิติน่าสนใจหลายอย่างเลยครับทุกคน มีประชากรเบาบางที่สุดในประเทศ และประชากรน้อยมากเป็นอันดับที่ 5 ในขณะที่พื้นที่แม่ฮ่องสอนนะครับ มากเป็นอันดับ 8 ของประเทศไทยครับ แม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นจังหวัดท่องเที่ยวอันทรงเสน่ห์ครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงามบริสุทธิ์ วัดวาอารามมีศิลปะงดงาม มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมให้ได้สัมผัส แม่ฮ่องสอนนะครับ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอกนะครับ เนื่องจากเป็นเมืองที่รายล้อมด้วยภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ ทอดขนานไปกับทิวเขาธงชัย และทิวเขาแดนลาวนะครับ ดังนั้นจึงปกคลุมด้วยหมอกตลอดทั้งปี มีทิวทัศน์สวยงามตามธรรมชาตินะครับ แถมมีที่เที่ยวมากมาย เพราะเป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวเยอะมาก ทั้งที่เที่ยวธรรมชาติ ทะเลหมอก อากาศดีๆ อาหารอร่อย รวมไปถึงวัฒนธรรมหลากหลายของคนหลายชนชาติมารวมกันนะครับทำให้เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ดึงดูด และจะไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนต้องไม่พลาดเลยครับ ถ้าพลาดถือว่า โอ้โห ไม่สมควรพลาดครับทุกคน สัตว์ประจำชาติไม่ใช่สิ สัตว์ประจำจังหวัดของแม่ฮ่องสอนนะครับ จะเป็นช้างครับ ถ้าทุกคนเข้าไปใน Google นะครับ ถ้าทุกคน search หาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ทุกคนจะเห็นรูปช้างในท้องน้ำครับ ซึ่งหมายถึงการฝึกช้างป่าให้รู้จักการบังคับบัญชา โดยการรบและงานต่างๆ สาเหตุที่ใช้รูปช้างในท้องน้ำเป็นตราประจำจังหวัดนะครับ เพราะเป็นที่มาของการตั้งเมืองแม่ฮ่องสอนครับ โดยเริ่มจากการที่มีเจ้าแก้วเมืองมาออกจากช้างให้เจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ พศ 2538 ไม่ใช่สิ พศ 2368 นะครับ ถึง 2389 นะครับ โดยได้รวบรวมชาวไทยใหญ่ให้มาตั้งบ้านเมืองเป็นหลักแหล่ง 2 แห่งนะครับ มีหัวหน้าเป็นผู้ปกครอง คือบ้านปังหมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ และบ้านเมืองแม่ฮ่องสอน สาเหตุที่เรียกแม่ฮ่องสอนก็เพราะว่าได้ตั้งคอกฝึกช้างณบริเวณลำห้วยแห่งนี้นั่นเองครับ ดอกไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ คือดอกบัวตองครับ ดอกบัวตองจะมีแหล่งที่มา นะครับ ดอกบัวตองนะครับทุกคน คือแบบมันจะอยู่ตรงอำเภอขุนยวมนะครับ ดอกบัวตองเป็นดอกไม้ที่มีอายุยาวหลายปี สามารถสูงได้ถึง 5 เมตรครับ ออกดอกเป็นช่อบริเวณปลายกิ่ง มีสีเหลืองคล้ายดอกทานตะวันครับ แต่มีขนาดเล็กกว่า ดอกวงนอกเป็นหมานครับกลีบเรียวประมาณ 12-14 กลีบครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้นะครับทุกคนมีหลายอำเภอ แต่ละอำเภอคือแบบสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก โดยยกตัวอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ผมเป็นคนอำเภอปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้าจะมีหลายที่ให้เที่ยวมากครับ อย่างเช่นถ้ำผีแมน บ้านจาโบ โอ้โห มีหลายที่ให้เที่ยวมากเลยครับทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวจังหวัดผมมากเลยครับ เพราะว่าตลอดทั้งปีจะมีอากาศที่หนาวนะครับทุกคน ไฮไลท์ของจังหวัดของผมนะครับ แม่ฮ่องสอนนั้นเป็นช่วงฤดูฝนที่แบบน่าเที่ยวมาก เพราะว่าจะมีต้นไม้เขียวทั้งจังหวัดเลยครับ เพราะว่าอากาศหนาว มีหมอกคลุม และไม่ควรพลาดช่วงหน้าหนาวครับทุกคน คือแบบจะมีทะเลหมอกให้เที่ยวเยอะมากเลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนสนใจอยากเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมจะทิ้ง สุดท้ายนี้ผมขอฝากจังหวัดแม่ฮ่องสอนไว้เท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนสนใจสามารถค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ